สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ วันนี้เราจะมา
เล่น Minecraft เซิร์ฟเดิมเป็นเซิร์ฟภาค2ที่สัญญา
ไม่ใช่ภาค 2ภาค1ไม่เสร็จที่
เอานะ ตอน 2พูดตอน2
โอเคครับ เดี๋ยวเรา
ตอนเข้าค่ายเต็นท์นั่นเอง มาเลยมาเลยเข้ามาเลย
เดี๋ยวได้ เข้าไม่ได้อยู่ ต้อง เข้าไปแล้วตอนนี้ เข้า Minecraft อยู่เลยนะตอนนี้ กำลังเข้าเกมอยู่
ที่เต็นท์คือ
วันนี้เรามาเล่น2คนพี่น้องนะครับ part หน้าอาจจะมีน้องคนใหม่ด้วยนะครับ มาเล่นด้วย
หรือว่าน้องตื่นแล้วน้องกำลังจะมาเล่นด้วย
แล้วเราเซิร์ฟพี่เราก่อนมันยังไม่ขึ้นนี่ไงครับมันขึ้นมาแล้ว
ไหนอ่ะ
เราเข้ากันแล้ว
อ้าวเดี๋ยว ไหนใครอยู่
ตอนนี้เราเข้าเซิร์ฟพี่เราอยู่นะ
ไม่ต้อง
ยังไงครับเสียงน้องเรา
เต็มแล้วไง
นี่เสียงพี่สาวแล้วนะ อีกคนนึงก็พี่สาวกลางนะครับ
คนที่สองพูดเลย
แล้วเปิดเครื่อง
อุ้ยแหลกจัง
ไหนอ่ะ ไทยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไกลจากพี่มีนิดหน่อย
เฮ้ยได้ไปเกิดที่เดิมเหรอ
เดี๋ยวต้องไปหาพี่มี
ไหนเราอยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้ว นั่นเต็นท์ยัง
นี่เหรอเต็นท์ โอ้โหโบราณโบราณ
ฝนตกไงพี่ก็เลยรีบสร้าง เอาเป็นแต่พี่มียาตัวใหม่ให้ลองยาตัวนี้เป็นยาสมุนไพรหัวใจ
เพิ่มหัวใจเว้ยยาเนี่ย
นั่นแหละ โอเคนี่คือเต็นท์ไปสำรวจที่นี่ไป
ไปเลย
เตรียมอันนี้ด้วยนะไทยพี่ต้องเตรียม ธนู มีสัตว์เพียบเลยนี่ นี่ นั่นนะ
แป๊บเดียว
เป็นได้แล้วถ้าเป็นด่านจริงอัน มีของให้ไหม ไอ้มัน ไหนอะ
เราอยู่ที่เดิม
ทำอะไรอะ มียาตัวใหม่ให้ลองเหรอ
ไม่ อุ้ยมี
<laughs>
น้องกำลังปรับอยู่ ได้แล้วไป เดี๋ยวน้องกำลังเข้าเซิร์ฟมานะครับเดี๋ยวพี่มีรถออกไปก่อน
ทำไมอ่ะ
น้องกำลังเข้าเซิร์ฟมา
ทำไมอ่ะ
อ่ะฮะ
เฮ้ยแล้วทำไมอ่ะไปหาทำไมก็ทำไมอยู่ที่เดิมก่อนนะ
เอ้ย
เฮ้ยดูทำไมอยู่นู่น
น้องยังไม่เข้าดี
แต่พี่เอ็นทำไมแล้วนะ
นี่เห็นทำไมแล้ว ทำไมละกำลังตกปลาอยู่ ถ้าดู
โอ้ยเรามีการดำน้ำด้วย
หัวใจมันตก
น้องเราเล่นตกปลาอีกแล้ว
ทำไม
ฮะทำไมจะไปกับพี่หรือว่าตกปลาอยู่ต่อ
โอเคไปกัน
โอเคมา ยาเพิ่มเลือดอ๋อไม่ใช่ยาดำน้ำ โอเคครับไปกันเลยครับ คราวนี้จะขี่เรือลาวหรือว่าอะไรพี่มี
เราขี่เรือไปเที่ยวกัน
พี่มีทำไม
ไปขี่เรือโอ้ยใครตีหัวกู
ขี่เรือ ขี่เรือกันนะโอ้ใจใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็ขี่เรือนี้นะ
ไทยพี่แล้วพี่ขี่เรืออ๋อนี่ ทำไมขี่เรือเป็นไหม
ไม่เอา
งั้นต่อไปบินตามมานะเราจะกลับบ้านแล้วเฮ้ยใครขี่เรือพี่
ขี่เรือไม่เป็น
น้องขี่ผิด
ท่อไม้
พี่มีเกียร์เรือที่น้องขี่ทำไม ช่างมันโอเค
ไหนต้องเป็นไทเว่ขี่กับพี่
ไม่เรือนั้นน้องเอาออกมา
พี่มันออก
เอาเพียบเลย เก็บไปกันเลย
อ๋อพี่มีอยู่นี่
นุ่งไงพี่ผม
ใครตบพี่วะ
ไม่รู้ไอ้ทำไมได้ตก
โอ้ยใครตบอีกอะ
ถ้าพวกก็อยากคายนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามันแหลกหรือว่าอะไรสักหน่อยหรือว่าเสียงช้ากว่าภาพนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ
โอ้ยทำไมหยุดตบไปไหม
หรือว่าถ้ามีเสียงพัดลมไอแควกแควกแควกก็ขออภัยด้วยนะครับ
ทำไมมันหมุนวะของพี่ ไม่ได้พี่ยังบินไปแล้วเลย เพราะว่าจู่ๆมันก็ติดเนี่ยเวลาพี่เล่นเลย
เหมือนน้องเลย
ทอไม้อะไรหยุดตบปลาเลยนะ
แขบเนี่ยยัง
ทอไม้
เนี่ยน้องหยุด
มันแหลกอะ
แหลกใช่เจ้าของเซิร์ฟมันจะแหลกกว่าเพื่อน แต่เวลาเล่นนะครับโคตรลื่นเลยแต่ว่าเวลาถ่ายโคตรแหลกครับ
จริง โอเครีบกลับบ้านเร็วไทย นี่มันแหลกแล้วเหรอ
กลับบ้านใช่โอเค บ้านเต็นท์ใช่
ป้าบ้านเรานี่แหละ
ที่ไหนล่ะ
ไปไกลจัง
บ้านเก่าเราอ่ะนั้นบ้านอันนั้นเต็นท์
โอเคน้องไปกันนะ น้องเจอแล้ว
เป็นไดบินเบอร์
ก็ใช่อะไร ที่บ้านเก่านะครับ บ้านเก่าเราทดลองทำประตูนี่กับประตู Nether นะแต่มันไม่สำเร็จผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทำประตู Nether ไม่ได้ครับ
งั้นพี่ก็ไปช้ากับเพื่อนดิ ความมืด
เดี๋ยวผมจะไปหาพี่ผมก่อนครับ
นั่นไงถึง หมดเลยเหรอเนี่ย
มืดแล้วนอนกันเถอะ
เดี๋ยวต้องสร้างเต็นท์ก่อนหน่อย
นั่นไง เดี๋ยวน้องจะลงไปขับเรือด้วย เอา
ท่าเรืออยู่ไหนวะ
ถ้าเรืออยู่โดไกลมาก พี่หมีไปไหนอะ
กลับบ้านไง
กลับบ้านทำไมอยู่ที่อะเอ้า ไปไหนแล้ววะโอ้โห เอาสไลด์ไปไหนอะเอา ตกลงตรงไหนกันวะ ตรงไหนวะเอาหายตัวแล้ว เอาอยู่นู่นแล้วเอาหายแล้ว เฮ้ย น้องแหลกเปล่าวะ ไหนน้องลองออก
หายไปไหนอ่ะ
อะไรครับเราแหลกครับ
พี่มี
เดี๋ยวเข้าแล้ว
ท่าเรือ
มีจะถึงแล้วเหรอ
กดลงน้องจะลง น้องนอนแล้วตอนนี้
ถึงแล้ว
เอ้ยแย่คนละที่คนละทางเลยครับ
พี่ตองทำไมทำไม่ต้อง
ไป ไป เป็นของและที่
อุ้ย หน้าจอหล่นครับ
ก็มาเจอทุกเวที ที่รักเธอก็ไป
อุ้ยค่ำนะครับ เมื่อกี้เช้าอยู่ตอนที่เราเข้าแปลว่าเราแหลกเองครับ
แต่ทำไมน้องนอนไม่ได้อ่ะ
เราอยู่บนดาวเหนือเมฆครับ อุ้ยเมฆอยู่เมฆอยู่ แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ทำไม น้องนอนไม่ได้อ่ะ
ว้าวสุดยอดเลยครับ ตอนนี้เรากำลังติดอยู่ในห้วงเวลานะครับแมปเรายังไม่โหลด แมปยังไม่โหลดครับ โอ้แมปโหลดแล้ว
ทำไมรถนี้น้องลงไม่ได้อ่ะ
ทำไมอยู่ไหนอ่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย น้องอยู่ที่ไหนวะอ๋อแล้วไงเจอบ้านเห็ดแล้ว
ในทำไมอ่ะ
ไม่อยู่ที่บ้านเห็ดแล้วไหมอ่ะ
บ้านเห็ดใครอยู่อ่ะ
น้อง
เอาไทยเห็นไทยแต่ไปช่วยตามหาทอไหมกันก่อนเร็ว
แล้วพี่มีอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่ข้างบนหัวมึงอะ
ไหนวะไม่
เจอทอไหมแล้วทอไหม
เห็นมีใครเลย
เอาทอไหมตบปลาอยู่นี่เองมาไหมเอานี่มา
อ๋อนี่เราเจอทำไมแล้ว
ทอไหมมันตบปลาไง
ทำไมพี่ไหม
ไม่มีปลาแต่อยากหาปลา
มาอยู่ไหนเอานัว ทำไมมาเร็ว
ทำไมทำอะไรไม่ได้เลย
ทำไมอยู่บนหัวน้องพี่มีใช่อยู่บนหัวน้อง
พี่ไม่อยู่บนหัวแก
อ๋อน่าเจอแล้ว
มันก็ไม่สามารถไม่เดินหรออะไร เอาอันอื่นไม่ได้นอกจากฟิตนี่แหละ เอาทำไม่ทำไมเดียว
ไปเลยครับ
พี่สร้างมือตรงนั้นก่อน
ไม่เราออกเข้ามา เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ
ไม่ไข่เดี๋ยวนี้ไก่เดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้ฝนจะตกวะเลย
ตกอะไรกัน ทำไมก็เปลี่ยนไม่ได้อ่ะ ไอ้ทำไมถือฟิตไปได้กัน ทำอะไรอะพี่หมี
กำลังสร้างบ้านอยู่
แล้วน้องสร้างบ้านตัวเอง
บ้าใครสร้างเล่าใครสร้างเต็นท์
เดี๋ยวน้องสร้างเต็นท์ด้วย พื้นที่ตรงนี้น่าจะได้
สร้างอันเดียวนี่สร้างทำไมหลายอัน
ไปอันนี้ดี เราจะสร้างเต็นท์กันครับ
อันเดียวกินได้แล้วอยู่ได้แล้วนะ สร้างอะไรนักหนา ใครออกอ่ะ
ไหม
ออกไม่พอใจเหรอ ใช่ไหม
แล้ว
ใครเข้าอ่ะ
ทำไม
โอ้โห ใครสร้างอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
น้อง
สร้างทำไมเต็นท์เดียวก็พอกินแล้ว งั้นต่อมาอยู่กับพี่นะพี่ไตไปอยู่คนเดียว
ไหนอะ
ใช่ไหมท่านผู้ชม
ครับ1 2 3 4 5 6มีพอจบ part นี้ช่วยกันแต่งชื่อหน่อยนะ
ชื่ออะไร
เอาเป็นผจญภัยกับพี่น้องในโลก Minecraft โอเค
โอ้แล้วแกบอกเขาไหมแกก็รู้อยู่ไม่ใช่
ไม่เป็นไรนะเขาเห็นชื่อก็รู้แล้วแหละ เวลาเข้ามาดู แถมเราลงคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วย
คลิปที่สองไม่ใช่เหรอ
คลิปเกมมัน
สองไหมเราเพราะว่าเราลง ตอนหนึ่งไปแล้ว
ตอนหนึ่งไม่สำเร็จเพราะมันยาวเกิน
YouTube นี่มันมีกับจำกัดด้วย
มี เราต้องไปยืนยัน อีเมล YouTube ก่อน ถึงจะ ยืนยาวได้ถึงชั่วโมง2 ชั่วโมง
เช้าแล้วเพื่อน ยังไงมั่งสร้าง บ้าน
นี่ก็ใกล้จะ15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องปิด part นี้
โอเคเสร็จแล้วเป็นพี่
บ้านได้เรียบร้อยมาก
ยังไม่เสร็จแล้ว
และนี่เราอยู่ตลอดกันเลยนะครับ
มันจะมีหลายตอนมากเลยนะ
ครับ มันจะมีประมาณ20 ตอนครับ
ไม่ถึงไหม
น่าจะไม่ถึงนะแต่ว่า น่าจะประมาณหลายตอนพอดูเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้
แต่ว่าเราทำเพื่อของความบันเทิงนะพี่มีก็ยัง15 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็ขอจบ part นี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย